ทำเอาแฟนๆ เป็นห่วงไม่น้อยนะคะ เมื่อนักร้องนำศิต วงโมทีฟค่ะ ได้หายตัวไปตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคมนะคะ จนผู้จัดการส่วนตัวได้โพสต์ Facebook ประกาศตามหาค่ะ ล่าสุดนะคะ ทีมข่าวมีโอกาสต่อสายตรงถึงคุณนุ๊ก กรกชนะคะ มือกีตาร์ในวงก็ได้เปิดเผยว่าพี่ศิตเนี่ยหายไปตั้งแต่ในวันที่ 7 ทุกคนก็โพสต์ตามหากัน พวกเราไม่รู้เลยว่าหายตัวไปนะคะ เลยโพสต์ตามหา อันนี้ถือว่าหายไปนานที่สุดนะคะ ไม่มีปัญหาภายในวง เจตนาเราเนี่ยแค่ตามหาไม่ได้เจาะจงว่าเป็นโรคซึมเศร้า เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแกก็เป็นคนร่าเริงนะคะ ถ้าแกกลับมาคงต้องคุยกันครั้งใหญ่ มีอะไรจะได้ช่วยเหลือกัน เบื้องต้นยังไม่มีการแจ้งความเพียงแค่โพสต์ตามหาเฉยๆค่ะ
แกหายไปตั้งแต่วันที่7นะครับผมก็ทีนี้ทุกคนก็เลย โพสต์หาตามหาแกครับ อันนี้คือเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นนะไม่มีแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะแล้วมี พี่ศิตได้มาแบบมีมาปรึกษาคนในวงไหมว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะพี่
ไม่เคยมีนะครับ ไม่เคยมีก็อย่างมากแกก็แค่บ่นเหนื่อยงานของแกก็ไม่ได้เหนื่อยงานเยอะเพราะงานแกเยอะไงเจตนาเราแค่ตามหาจริงๆนะเราไม่ได้เจาะจงประเด็นถึงเรื่องโรคซึมเศร้าอะไรเงี้ยซึมเศร้านี่คือในกรณีที่อาจจะเป็นพวกกลุ่มแฟนคลับเขาอาจจะเขียนหรืออะไรเงี้ยแต่
อ๋อ
ถ้าถามว่าผมว่าไม่มีหรอกครับคงต้องครั้งใหญ่ครับพี่แล้วก็คงต้อง
อะไร
ถามว่าพี่เป็นโรคอะไรหรือเปล่าถ้าเป็นเราไปหาหมอกันแล้วเราค่อยแก้กันไป ถ้ามันเป็นจริงๆนะครับ
อืม เบื้องต้นนะตอนนี้คือยังไม่มีการแจ้งความใดๆ
ยังครับพี่
เพียงแค่โพสต์ตามหาพี่ศิตเฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพื่อนเพื่อนโพสหาเพื่อนเลยครับพี่
ค่ะขอบคุณนะคะพี่นุ๊กขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
โดยก่อนหายตัวนะครับคุณศิตได้โพสต์ข้อความลง Facebook ครับว่าความรู้สึกตอนนี้ทำไมรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าเลยทุกวันนี้ทำอะไรอยู่ต้องอยู่ไหมแล้วก็มีข้อความนะครับว่าดีใจที่ได้ดูแลทุกคนนะก็ <coughs> ทำเอาหลายคนเป็นห่วงอย่างมากเลยทีเดียวครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ